สวัสดีค่ะ เจอกับณภัทรนะคะ ช่อง NAPUT channel นะคะ วันนี้นะคะ เจอกับณภัทรอีกแล้วนะคะ วันนี้ณภัทรเอาอะไรง่ายๆมาแบ่งปันทุกคนอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ วันนี้ณภัทรจะเย็บรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนณภัทรอ่ะสั่งรองเท้ามานะคะ ทีเนี้ยก็คือจะสั่งมาใส่นะคะ จะเป็นคน <laughs> ลาออกจากงานมาแล้วรู้สึกว่าเราเดินเดินเยอะอะเท้าเราแตกแล้วเราก็เลยซื้อแล้วสั่งรองเท้ามาเดินในบ้านนะคะ ตัวเนี้ยสั่งมานะคะ สรุปแล้วเนี่ยคือจะบอกยังไงดี วัสดุที่เขาทำอ่ะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะก็คือเราสั่งปริมาณเอาง่ายๆเลยเนาะราคาก็มันก็สมราคาเขานั่นแหละ ทีนี้มันไม่มีความแข็งแรงเลยตรงนี้เราใส่เนี่ยเดินแป๊บเดียวมันขาดแล้วเนี่ยนภัทรก็เลยคิดไอเดียออกเอ๊ะเราจะต้องซ่อมนะคะ เราคิดว่าเราจะต้องซ่อมให้ได้ สรุปนะคะก็เลยตัดตรงนี้ออกค่ะ ตัดนะคะ ตัดออกมานะคะ ทีนี้ก็เลยเอาตัวเนี้ยนึกถึงว่าเราจะต้องทำอะไรให้มันแข็งแรงนะคะ เราก็เลยลองตัดออกมาแล้วมาสร้าง pattern ใหม่ แล้วเราก็ลองเย็บ เพราะว่าตอนแรกนภัทรคิดว่าจะเอาใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยเย็บแล้วกุ้นใหม่ แล้วก็จะมาเย็บ ทีนี้เรามามองตรงฐานตรงนี้นะคะ มองว่าฐานตรงเนี้ยมันหนาจากเราจะเย็บได้ไหม สรุปแล้วเย็บได้ค่ะ แต่พอมาคิดดูแล้วถ้าเกิดนภัทรจะแบ่งปันทุกคนเนี่ยจากทุกคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเย็บไปแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบจากมันเย็บไม่ได้แน่ๆ นี่นภัทรก็เลยคิดไอเดียออกมา จะให้ทุกคนเย็บได้ยังไงนะคะ นึกออกเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่นภัทรเย็บก่อนเลย ตัวนี้นภัทรตัดนะคะ นี่ pattern ของเราก็คือนี่เลย เราก็เอาไอ้นี่แหละไปสร้าง pattern นะคะ แล้วก็ไอตัวฐานนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ เอาไปสร้าง pattern นะคะ ทุกคน ง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรยาก เดี๋ยวนภัทรขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เป็นคู่ที่นภัทรทำแล้ว ฟึ่วเป็นไงคะ นี่ ตัวนี้เราเลาะออก เราใส่อันนี้เข้าไปแทน นภัทรกุ้นนะคะ ตัวนี้กุ้นใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ใยเข้าไปนะคะ พื้นจะเป็นพื้นเดิม อันนี้คือลองทำก่อน ลองเย็บก่อนนะคะ พอทำได้ปุ๊บ โอ้ ไอเดีย get เลยนะคะ ก็เลยจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ ตัวนี้นภัทรเย็บเสร็จกุ้นเสร็จนะคะ สร้าง pattern เสร็จ มันออกมาโอเคอะตัวนี้นภัทรใช้เป็นผ้า canvas นะทุกคน มันแจ่มมากๆเลยนะคะ ทำออกแล้วสวยเวอร์นะคะ ตัวนี้ก็หลายๆคนถ้าซื้อรองเท้าในบ้านมาใส่เหมือนกัน ลองทำดูนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทำกัน เราจะให้ทุกคนนะคะ เย็บได้ ทุกคนเย็บได้เหมือนกันนะคะ จากทุกคนเย็บได้แน่นอน ตัวนี้จะเป็นใยสปริงนะคะ มีความหนาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม เพราะว่าใยสปริงมันจะมีความเด้งทุกคนเนี่ย มันจะมีความเบา เบาแล้วเด้ง มันสปริงนะคะ ตัวเนี้ยเราเย็บได้ทั้งตัว เราจะเอาไปฐานนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราเอารองเท้าเก่ามาทำเนี่ยตัวเนี้ยจากทุกคนเย็บไม่ได้แน่ๆ เพราะตรงนี้มีความหนามาก เพราะฉะนั้นเราจะสร้างใหม่ทั้งหมดเลย เราจะใช้ตัวรองเท้านี่แหละทำเป็น pattern แล้วก็ตรงนี้เราตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาสร้าง pattern ใหม่นะคะ ทุกคนง่ายๆอย่างนี้เลยไม่ต้องคิดเยอะ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวเนี้ย เป็นตัวฐาน แล้วก็จะใช้ตัวนี้แหละ ทำเป็นตัวบนนะคะ เป็นตัวเป็นตัวด้านบนเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยค่ะ วันนี้นะคะจะใช้เป็นผ้าแคนวาสนะทุกคน นี่ผ้าแคนวาส ผ้าแคนวาสมันจะมีความแบบสบายเบาสบาย มันจะแบบเหมือนระบายอากาศอะค่ะ มันจะไม่อับชื้นนะคะ ตัวนี้มันจะรู้สึกแบบ มันจะคล้ายๆผ้าฝ้าย อันนี้มันก็เหมือนแบบตัวนี้มันมันจะเป็นเหมือนผ้าฝ้ายนะทุกคนที่เขาทำมาให้เราเนี่ยในรู้สึกว่าเป็นกระดาษสาค่ะทุกคน มันก็ไม่มีความแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ แต่ของเราจะทำให้แบบเราเย็บเองเนาะ เอามีความแข็งแรงแบบชัดเจนกันไปเลยนะคะ โอเค เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน หลังจากที่เราวาด pattern ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้เราวาดทั้งหมดสองชิ้นนะคะ เราวาด pattern ตัวนี้นะคะ ตัวฐานนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วงบนแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ วาดนะคะหนึ่งชิ้น แต่เราสามารถทำได้ทั้งซ้ายและขวานะทุกคน ก็คือถ้าเราวาดข้างขวานะ เราก็จะวางในลักษณะแบบนี้ วางขวา ถ้าเราจะทำซ้ายเราก็ให้เราพลิกแบบนี้นะ นี่คือซ้ายนะคะ แล้วเราก็เขียนไว้ก็ได้ซ้าย ขวานะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นใยสปริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านนี้เราก็คือจะเอาไว้เดินนะคะ ส่วนตัวนี้เราตัดเป็นตัวซับในนะคะ ตัวที่เราต้องลองเหยียบก็คือเป็นผ้า แคนวาสนั่นเองนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะ ทั้งสองชุดนะคะ ซ้ายขวาเนาะ แล้วก็จะมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น pattern ตัวบนนะคะ pattern ตัวบนของเราก็คือทำวิธีเดียวกัน ก็คือขวาและซ้ายนะคะ ขวาซ้ายนะคะ ทุกคนต้องตัดแบบนี้นะ ตัวนี้ให้เตรียมอีกสองชุดนะคะ พร้อมซับในนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นชิ้นนอกซึ่งจะเป็นลายเดียวกันนะคะ แล้วก็ซับในนะคะ หาสีที่สีอะไรก็ได้นะคะ ที่ทุกคนมีนะคะ ถ้าทุกคนไม่มีสี matte ก็สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใยสปริงอีกสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมผ้ากุ้นนะคะ ถ้าใครมีสีที่ match ก็คือเตรียมได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำสองชิ้นนี้นะคะ มาวางประกบกันนะคะ จากนั้นเราก็ไปเย็บลายนะคะ เราก็จะนำผ้า มาประกบกับใยแบบนี้นะคะ พร้อมซับในค่ะทุกคน เราเย็บไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนลายไหนก็ได้นะ เย็บลายอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดขนาดตามแพทเทิร์นนะคะ นี้ด้านใน อันนี้ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรานำทั้งสองชิ้นนี้ไปเย็บลายนะคะ เพื่อให้มันติดกันทั้งหมดเลยสามชิ้นนะคะ โอเคนะคะ พอเราเย็บลายนะคะ ตัวนี้ติดกันทั้งสามชิ้นแล้วนะคะ นะคะ เราก็จะมาตัดขนาดตามแพทเทิร์นนะคะ ส่วนสองชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ ด้านหน้า ตัวนี้เราก็ซิกแซกนะคะ ไว้รอบเลย หรือใครจะเนาก็ได้ ใครจะซิกแซกก็ได้นะคะ ทำให้สองชิ้นนี้มันติดกันไว้ก่อนนะคะ ซ้ายขวานะคะ จากนั้นเราก็เอาแพทเทิร์นมาวางค่ะ ดูดีๆนะ อย่าผิดนะคะทุกคน อันไหนซ้าย อันไหนขวาดูดีๆนะคะ ตัดซ้ายแล้วก็มาตัดขวานะคะ อย่าตัดผิดนะ
ขนาดนี้เผื่อเย็บแล้วโดยรอบนะคะ ขวา ขวาแล้วก็ต้องคว่ำนะคะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกไว้นะ อันไหนซ้าย อันไหนขวาจับคู่ไว้เลยนะคะ ล็อกไว้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราทำไปเรางงเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมากุ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมากุ้น เราจะมากุ้นตรงนี้ก่อน ตึ้ง แล้วเราก็มากุ้นฝั่งนี้ ตึ้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามากุ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากุ้น บนล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาวางในตำแหน่งก็กะเอานะคะทุกคน ตรงนี้นะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เราก็ใช้กิ๊บล็อกนะคะ
เราก็จะล็อกตำแหน่งไว้แบบนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมากุ้นโดยรอบนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใคร ไม่ชัวร์นะคะ ก็คือให้เย็บล็อกไปก่อนเลยหนึ่งรอบนะคะ ก็คือเย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงนะ หนึ่งรอบ จากนั้นเราก็มากุ้นนะคะอ่ะ
ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ฝรั่งเห็นฝรั่งขอซื้อแล้วนะเนี่ยลายไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมากุ้นนะคะ โดยรอบเลยนะ เราเริ่มจาก ตรง ตรงส้นเท้าก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย กุ้นแบบนี้นะคะ เคค่ะทุกคนเรามาชมผลงานของเรากันดีกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เราจะหลงรัก รองเท้าที่เราทำเองนะคะ ทีนี้เราก็จะอยากทำเองมากกว่าไปซื้อเขาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย นี่สวยมากมายเลยนะคะ แล้วใส่สบายนะคะ เบานะคะ ถ้าใครอยากทำไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือวาดฐานให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะทำไซส์เล็กก็คือลดตรงนี้ แล้วก็ลดช่วงฐานนะคะ ขึ้นอยู่ที่เท้าเราเลยนะ ตัวนี้อู้อันนี้นภัสทำไซส์ใหญ่เลยนะ เป็นไซส์ผู้ชายเลยนะคะ ก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลองใส่ให้ดูเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนภัส Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านภัสจะเอาอะไรมาสอนอีกนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ